สวัสดีครับ ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟัง ช่อง YouTube วีพารวย วันนี้ก็รับชมสูตรหลักหน่วยบน ห้า ตัวเลข ประจำงวดวันที่ สิบหก มีนาคม หกแปด ลงครั้งที่ สี่ ในช่อง YouTube วีพารวยของพวกเรา สำหรับสูตรนี้ก็ยังคงเข้าต่อเนื่อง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  นะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง ตัวเลขก็เป็นเพียงผลคำนวณตามหลักสถิตินะครับ ก็มาฟังคำเตือน วีพารวยเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ก็มีสูตรให้ได้เลือกรับชมในหลายๆสูตรนะครับ ชื่นชอบสูตรไหนก็ เลือกสูตรนั้นนำไปใช้นะครับสำหรับช่อง YouTube วีพารวยก็คิดค้นสูตรคำนวณ ออกแบบ สูตรตัวเลขต่างๆให้ได้รับชม รับฟัง ก็มีเข้ามีหลุดนะครับในแต่ละสูตร สูตรไหนเดินดีก็ใช้ต่อไปสูตรไหน ไม่เข้าก็เปลี่ยนสูตรใหม่นะครับ สำหรับสถิติผลสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกไปแล้วก็รวบรวมนำมา ให้ได้รับชม ก็มีเลขที่มาบ่อยก็คือหนึ่งสามหกนะครับ ในงวดล่าสุดออก แปดเก้าสี่ สองตัวล่างห้าสี่ เลขสามเลขหนึ่งเลขหกไม่มานะครับก็ หยุดพักไป ตาม สลากสัญจร นะครับไม่มานะครับเลขหนึ่งเลขสามเลขหกหลังจากที่มา ยาวนานนะครับก็ไม่มานะครับ ออกแปดเก้าสี่ห้าสี่ตอนนี้เลขห้า ก็มาอยู่ล่างสามงวดติดนะครับ ออกห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสี่นะครับ ก็รอดูว่าเลขเก้ากับเลขสี่เลขห้า จะเข้าต่อเนื่องหรือไม่นะครับส่วนมากก็จะออกตัวเดิมๆนะครับ วันที่ สิบหกทับสามทับหกแปด ก็รอผลออกนะครับ ก็มาดูสูตรหลักหน่วยบนห้าตัวเลขนะครับก็จะใช้หลักหมื่นบวกหลักพัน บวกสามคงที่ ได้ผลลัพธ์อะไรก็เอาเลขอยู่ด้านหลังเป็นตัวเลขแรกจากนั้นไปบวกหนึ่งบวกสอง บวกหนึ่งบวกหนึ่งก็จะได้คู่ชุด หลักหน่วยบน ห้าตัวเลขนะครับ ตรงนี้หลักหมื่นบวกหลักพันก็จะเป็นแปดบวกเจ็ด แล้วก็มาบวกสามคงที่ผลรวมเท่ากับสิบแปด ลงท้ายแปดนะครับผลรวมก็เลขแปดเป็นตัวเลขแรกฉะนั้นแปดไปบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกสองเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งก็เลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสามหลักหน่วยบนทำได้ แปดเก้าหนึ่งสองสาม ซึ่งวันที่หนึ่งทับสิบสองทับหกเจ็ดออก หกหกเก้าแปดสี่สาม สองตัวล่างออกหกหนึ่ง ก็เข้าหลักหน่วยบน เลขสาม ตามผลการคำนวณนะครับในตำแหน่งสุดท้าย จากซ้ายไปขวาตำแหน่งที่ห้าเลขสาม เลขสามตามวงกลมครอบสีแดง ที่ทำเป็นสัญลักษณ์ไว้เพื่อให้ท่านผู้ชมเข้าใจ มากที่สุดนะครับในการ บรรยายบรรตาบรรผูบรรย่า บรรน้าบรรอาบรรลุงบรรป้า บรรเพื่อนบรรฝูง บรรกิ๊กบรรก๊อก <laughs> ก็เข้าไปนะครับหลักหน่วยบน ก็คำนวณหางวดต่อไปก็นำหกเก้าแปดสี่สามหกหนึ่งนำมาตั้งโดยใช้ตำแหน่งเดิม หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสามคงที่ตรงนี้ก็จะเป็นหกบวกเก้าบวกสามคงที่เท่ากับ สิบแปด ลงท้ายแปดก็เลขแปดจากนั้นแปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้า เก้าบวกสองก็เท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็เป็นสอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสาม หลักหน่วยบนทำได้แปดเก้าหนึ่งสองสามนะครับ ซึ่งสูตรนี้ก็สามารถ ใช้เป็นคู่วินคู่โต๊ด ก็สามารถมาได้ทั้งสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ ออกแปดหกสามก็มีแปดมีสามแล้วก็มี สองมีหนึ่งข้างล่างนะครับออกสองหนึ่ง ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกสามสองหนึ่งก็ตรงนี้ก็เข้าหลักหน่วยบนไปเลยนะครับ เลขสามตำแหน่งสุดท้าย ก็คือเลขสามก็เข้าไปอีกแล้วนะครับสูตรนี้ ก็เป็นสูตรที่นำมาให้รับชมนะครับ ตัวเลขก็มีที่มาที่ไป ก็เห็นอยู่นะครับว่า บวกคิดยังไงนำตัวเลขจากไหนมานะครับ ก็มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนแจ่มแจ้งแดนแจ๋ นะครับ สำหรับช่วงนี้ก็บรรยายให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังตลอดไป นะครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่ที่ป่า ลึก ที่ หุบเขา เหลียงซานนะครับ ก็มาฝึกวรยุทธ์ เพิ่มเติม ต่อไปก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสามคงที่ ตรงนี้ก็จะเป็นเก้าบวกเจ็ดบวกสามคงที่เท่ากับ สิบเก้าลงท้ายเก้าก็เลขเก้าเป็นตัวเลขแรกจากนั้นเก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกสองก็เป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่นะครับหลักหน่วยบนทำได้เก้าศูนย์สองสามสี่ งวดถัดมาวันที่สองมกราคมหกแปดออก เจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้าห้าหนึ่ง ก็มาครบสองตัวบนนะครับมีศูนย์มีเก้าออกสองศูนย์เก้า ก็มาเข้าสามตัวเลยนะครับมีเก้ามีศูนย์มีสอง ออกสองศูนย์เก้านะครับ ตรงนี้ก็เข้าหลักหน่วยบนเลขเก้านะครับ ตัวเลขแรกเลยนะครับ ขณะบรรยายนี้ก็รู้สึกจะง่วงนอนนะครับ ต่อไปก็นำเจ็ดสามศูนย์สองศูนย์เก้าห้าหนึ่งนำมาตั้ง โดยใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสามคงที่ก็จะเป็น สามบวกศูนย์บวกสามคงที่เท่ากับหกนะครับจากนั้นหกไปบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์นะครับสิบก็เลขศูนย์ จากนั้นศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งหลักหน่วยบนทำได้หกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งซึ่งงวดวันที่ สิบเจ็ดมกราคมหกแปดออกแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ดเก้าสองสามนะครับก็เข้าหลักหน่วยบนก็คือเลขเก้า ส่วนร้อยสิบบนก็ เข้าเลขเจ็ดนะครับมีเจ็ดมีเก้านะครับ ถ้าเป็นตัวเลขเป็นคู่โต๊ดก็จะเป็นหกหกเจ็ดเจ็ด เก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งหกเจ็ดหกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์หนึ่งก็จะเข้าคู่ ชุดสองตัวบนล่างก็คือเจ็ดเก้านะครับ ก็อธิบาย ขนาดนี้ก็คงพอเข้าใจนะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจต่อไปนะครับ ต่อไปก็นำแปดศูนย์เจ็ดเจ็ดเก้าสองสามนำมาตั้ง ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสามคงที่อีกเช่นเคย ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บวกเจ็ดบวกสามคงที่เท่ากับสิบนะครับสิบลงท้ายศูนย์ก็เลขศูนย์ ศูนย์ไปบวก หนึ่งก็เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสองก็เป็นสาม สามบวกหนึ่งก็เป็นสี่ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้านะครับหลักหน่วยบนทำได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า งวดถัดมาวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์หกแปดออก ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ สองตัวล่างออกห้าหนึ่งนะครับ ก็เข้าคู่โต๊ดคู่วินก็คือคู่ศูนย์ศูนย์นะครับ ส่วนสองตัวล่างก็มีหนึ่งมีห้านะครับก็เข้าห้าหนึ่ง หลักหน่วยบนตรงนี้ก็เข้า เลขศูนย์นะครับตำแหน่งแรกเลยนะครับ ก็รับชมรับฟังฟรีๆทางช่อง YouTube we พารวยของพวกเรานะครับ หวังว่าก็คงจะมีโชคมีลาภนะครับ ถ้าประกบคู่เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ ห้า ห้า ก็เข้าศูนย์ ศูนย์ จับคู่วินปกติก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า สาม สี่ สาม ห้า สี่ ห้า ก็จะเข้าคู่ สองตัวล่าง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะครับ ห้าตัวเลขก็มาครบสองตัวบนสองตัวล่างนะครับ ก็เป็นสูตรหลักหน่วยบนก็สามารถนำไปใช้ใน สูตรอื่นๆหลักอื่นๆได้นะครับ ก็พิจารณาเอานะครับ ก็เป็นสูตรหนึ่งที่ นำมาแบ่งปันให้ได้เลือกรับชมนะครับ ต่อไปก็นำห้าแปดแปด ห้าห้าแปด เจ็ดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งมาตั้งนะครับ ก็ใช้ หลักหมื่นบวกหลักพันบวก สามคงที่ก็จะเป็น ห้าบวกแปดบวกสามคงที่เท่ากับสิบหกนะครับ ลงท้ายหกก็เลขหก จากนั้นหกไปบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองก็เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบ ลงท้ายศูนย์เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับ หลักหน่วยบนทำได้หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองล่างบวกห้า ศูนย์ก็เข้า หลักหน่วยบนก็คือเลขเจ็ดนะครับ ก็เข้าไปนะครับเลขเจ็ดในตำแหน่งที่สอง ก็หยุดพักการบรรยายไปแป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะง่วงนอน พูดไปพูดมานะครับ <laughs> ต่อไปก็นำแปดสี่เจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าศูนย์มาตั้ง ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสามคงที่นะครับ ตามตำแหน่ง เดิม ก็จะเป็นสี่บวกเจ็ดบวกสามคงที่เท่ากับสิบสี่นะครับ ลงท้ายสี่ก็เลขสี่ สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้า ห้าบวกสองก็เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปด แปดบวกหนึ่งก็เป็นเก้านะครับ หลักหน่วยบนทำได้สี่ห้าเจ็ดแปดเก้านะครับ ก็มาครบทั้งสามตัวบนนะครับ มีสี่มีแปดมีเก้านะครับ ส่วนหลักหน่วยบนก็เข้าตำแหน่งแรกนะครับ เลขสี่นะครับ จับคู่วินเบิ้ลก็จะเป็น สี่สี่ห้าห้าเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้านะครับ จับคู่ชุดปกติก็จะเป็น สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้านะครับ ก็เข้าคู่จดโต๊ดสองตัวล่างห้าสี่นะครับ คู่จดอะไร <laughs> พูดไปเรื่อยนะครับ ก็เข้าสองตัวล่างนะครับ ก็มาครบ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ก็เข้าทั้งสี่ห้าแล้วก็สี่เก้านะครับ ต่อจับหลักห้าก็จะเป็นห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ต่อไปเลื่อนเป็นเจ็ดก็เป็นเจ็ดแปดเจ็ดเก้าต่อไปเลขแปดก็เป็นแปดเก้าประมาณนี้นะครับจับเป็นคู่ชุด สองตัวบนล่างก็ยังไม่หลุดนะครับ ก็มา ตามผลการคำนวณอยู่นะครับสำหรับสูตรนี้นะครับก็ ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอานะครับนำไปใช้เพราะว่าผมก็ คงจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้นะครับก็ใช้เป็นคู่วินคู่ทด สองตัวบนล่างได้นะครับคู่นี้ถ้าท่านผู้ชมไม่อยากปักหลักสิบบนสิบล่างหน่วยบนหน่วยล่างนะครับ ก็นำห้าตัวเลขนี้ไปประกบคู่ก็จะได้คู่ชุดสองตัวบนล่างเองนะครับผมก็ พูดมาหลายงวดแล้วนะครับหวังว่าคงจะนำไปใช้นะครับ ถ้าตัวเลขยังมานะครับ <laughs> พูดไปพูดมาก็ลืมเหมือนเดิมนะครับพอถึงออกมาก็จำไม่ได้นะครับ ต่อไปก็นำแปดหนึ่งแปด แปดเก้า สี่ห้า สี่นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักหมื่นบวกหลักพันบวกสามคงที่ก็จะเป็นหนึ่งบวกแปดบวกสามคงที่เท่ากับสิบสองนะครับลงท้ายสองก็เลขสอง จากนั้นสองไปบวกหนึ่งก็เป็นสาม สามบวกสองก็เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกหนึ่งก็เป็นเจ็ดนะครับ หลักหน่วยบนทำได้สอง สาม ห้า หก เจ็ดนะครับ วันที่หนึ่งทับสามทับหกแปดก็รอผลออก ถ้ามาเลขเบิ้ลก็จะเป็น สอง สอง สาม สาม ห้า ห้า หก หก เจ็ด เจ็ดนะครับ จับคู่วินสองตัวล่างสองตัวบน สองตัวล่างนะครับก็จะเป็น สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ด ห้า หก ห้า เจ็ด หก เจ็ดประมาณนี้นะครับ ก็นำไป พิจารณานะครับก็ตัวเลขก็ มีคู่ชุดก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็แล้วแต่ ก็นำตัวเลขที่เด่นมาตัดก็จะเหลือน้อยลงไปอีกนะครับ สอง สาม สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ดนะครับถ้ามาสองถ้ามาสามก็จะเป็น สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะครับถ้ามาห้าก็จะเป็นห้า หก ห้า เจ็ดถ้ามาหกก็จะเป็นหก เจ็ดประมาณนี้นะครับ วันที่หนึ่งทับสามทับหกแปดก็รอผลออกก็จบลงไปแล้วนะครับสูตรหลักหน่วยบนนะครับ ก็มาบรรยายบรรตาบรรปู่บรรย่าบรรนาบรรอา ให้ท่านผู้ชมรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย ขอบคุณทุกคนที่รับฟังสวัสดีครับ